วันนี้พามาดูไฟที่โรงเรียนเซนต์นิโคลัสนะคะ พิษณุโลกมีการประดับตกแต่งไฟต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและก็ปีใหม่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นสนนะคะ ต้อนรับคริสต์มาส อันนี้เป็นเก้าอี้ให้สำหรับนั่งถ่ายรูปนะคะ ต้นคริสต์มาสประดับตกแต่งไฟสวยมาก ส่วนตัวนี้เป็นกวางเรนเดียร์นะคะ น่าจะจำไม่ผิดอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นกวางเรนเดียร์เหมือนกันแต่สีขาว อันนี้ก็เป็นฟักทองนะคะ แล้วก็เป็นประดับตกแต่งไฟพวกของขวัญอุโมงค์ต่างๆนะคะ มีประชาชนเข้ามาชมกันอย่างเยอะแยะเลยค่ะ นี่ก็สวยมากนะคะ เป็นอุโมงค์รูปหัวใจค่ะ มาดูใกล้ๆนะคะ ก็จะเป็นหลอดไฟจำนวนมากมายเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น snowman ของเราค่ะ ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดวงดาวนะคะ แล้วก็เป็นพระจันทร์นะคะ
พร้อมนะฮะ พร้อมแล้วนะครับ ก็ต่อไปเลยครับ
ค่ะ สวยทุกจุดเลย ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ